สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้โปรแกรม Mathcad แก้นะครับ แก้โจทย์ โจทย์ข้อ สามจุดหนึ่ง เอ นะครับ ทีนี้ข้อ สามจุดหนึ่ง มันจะมีข้อ สามจุดหนึ่ง A B C นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำข้อ A ก่อนนะครับ ข้อ A เนี่ยเขาให้หานะครับ เขาเขาให้หา total stiffness matrix คือหรือค่า K K ใหญ่นะครับเป็นค่า K ของระบบนะครับ ตามรูปที่เขาให้มานะครับ จากรูปนี้เขาจะให้มากำหนดให้มี สาม element นะครับ element ที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ โดยที่มี node นะครับ node ก็คือมี หนึ่ง สอง สาม สี่ มี สี่ node นะครับ แต่ละ element ก็จะมีค่าคุณสมบัติค่า A นะครับ ค่า A ค่า E ค่า L นะครับ จากโจทย์กำหนดให้มานะครับ ตามรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้โปรแกรม solve นะครับ หาค่าไอตัว total stiffness matrix นะครับ หรือค่า K ใหญ่นะครับ ผมเปิดโปรแกรมมานะครับ ผมใช้ template ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก่อนอื่นผมไปโหลดโจทย์มาก่อนนะครับ โจทย์ สามจุดหนึ่ง โอเคนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาหาค่า k นะครับของแต่ละ element ก่อนนะครับ โดยที่จะมีหนึ่งนี่ก็คือ เค หนึ่ง เค สอง เค สาม นะครับ ผมก็จะมาเขียน k เลยครับ เค หนึ่ง นะครับ เค หนึ่ง เค หนึ่ง ก็คือค่า stiffness matrix ของ element ที่หนึ่งนะครับ จะเท่ากับนะครับ เท่ากับ เอ อี ส่วน L นะครับ เอ อี ก็คือค่า A ของ element ที่หนึ่งนะครับ A element ที่หนึ่งนะครับ คูณด้วย e นะครับ e ของ element ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับนะครับ แล้วก็หาร แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง คูณด้วยนะครับ คูณด้วย คูณด้วย matrix นะครับ ตัว matrix นี่ก็คือเราจะดูที่ node นะครับ ก็คือโจทย์ให้มาสี่ node เพราะฉะนั้น matrix ที่เราจะมาคูณก็คือ matrix สี่คูณสี่ สี่คูณสี่นะครับ ผมใส่เป็นศูนย์ไปก่อนนะครับ ศูนย์ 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 นะครับอลองดูดูว่าตัวนี้เป็นคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ คอลัมน์ที่หนึ่ง คอลัมน์ที่หนึ่งตัวนี้ก็คือ node ที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สองนะครับ ก็คือ node ที่สอง คอลัมน์ที่สามนะครับ ไล่ลงมานะครับ จากบนลงล่างเนี่ยเป็น node ที่สามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคอลัมน์ที่สี่นะครับ ส่วนถ้าเกิดเราดูตามแถวนะครับ ตามแนวนอนก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือแถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่นะครับ ก็คือ node ที่หนึ่ง node ที่สอง node ที่สาม node ที่สี่ไล่ลงมานะครับ ทีนี้พอเรามาพิจารณานะครับ ก็มาพิจารณา element ที่หนึ่งนี่คือจาก node หนึ่งกับ node สองนะครับ node หนึ่งกับ node สองเพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็จะทำที่ node หนึ่งกับ node สองนะครับ ก็จะได้หนึ่ง ลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่ง หนึ่งนะครับ ส่วน node อื่นเนี่ยเราก็จะเป็นศูนย์หมดนะครับ จะเป็นศูนย์หมด โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผม ผมกดเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เท่ากับในโปรแกรมเขาจะจะไม่รู้นะครับ เพราะว่า มันจะคำนวณไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่ได้ใส่เป็นค่าเป็นตัวเลขนะครับ มันจะเป็นตัวแปรนะครับ ผมก็จะใช้ตัว ไปที่ math นะครับ ไปที่ตัวนี้เป็น symbolic นะครับ ให้โปรแกรมคำนวณเป็น symbolic นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณเป็นค่า symbolic มาให้เรานะครับ ตัวนี้ เค หนึ่ง นะครับ ก็คือจะใช้ค่า เอ หนึ่ง อี หนึ่ง แอล หนึ่ง เนี่ยคูณเข้าไปใน ในเมทริกซ์สี่คูณสี่นะครับ ก็จะได้ค่า ตัวเมทริกซ์ของค่า เค หนึ่ง มานะครับ ส่วน เค สอง นะครับ เค สอง ผมก็ ไม่พิมพ์ละ ผมก็จะมา copy เค หนึ่ง แล้วมาแก้ค่าตัวเลขเอานะครับ ก็จะเป็น ขยับขึ้นมาหน่อย ลงมาหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น เค สอง เค สอง ก็คือ เอ สอง อี สอง แอล สอง ใช่ไหมครับ เป็น อี สอง แอล สอง นะครับ เป็น อี สอง แอล สอง ทีนี้ ของเมทริกเนี่ย เราก็มาดูความสัมพันธ์ของ เค สอง นะครับ เค สอง คือตอนนี้เราพิจารณาที่ element ที่สอง element ที่สอง ก็คือ node ที่สอง กับ node ที่สาม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย node ที่หนึ่งนะครับ เราก็จะให้เป็นศูนย์ นะครับ ศูนย์นะครับ เราก็จะมาพิจารณา node ที่นะครับ node ที่ node ที่สองนะครับกับ node ที่สาม ก็คือตัวนี้นะครับ node ที่สอง กับ node ที่สามนะครับ ลบหนึ่ง หนึ่งนะครับ อันนี้ไม่งงนะครับ ก็คือก็คือคอลัมน์ที่คอลัมน์ที่สองคือ node ที่สอง อันนี้เป็น node ที่สาม ถ้าดูตามแนวคอลัมน์นะครับ ถ้าดูตามแนวแนวแนวนอนแถวก็คือตัวนี้ก็คือแถวที่สองก็คือเป็น node ที่สอง แถวที่สามคือเป็น node ที่สามนะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณค่า stiffness matrix ของ เค สอง มาให้นะครับ ทีนี้ เราจะมาหาค่า เค สาม นะครับ เค สาม เค สาม เค สาม ก็เหมือนกันนะครับ เค สาม เราแก้นะครับเป็น เอ สาม อี สาม นะครับ แล้วก็ แอล สาม นะครับ อี สาม แอล สาม นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ มาดูความสัมพันธ์นะครับของ node ผมให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ ก็เรามาดูนะครับ ก็คือ element ที่สามก็คือจาก node ที่สามกับ node ที่สี่ใช่ไหมครับ เราก็มาดูนะครับ ดูในแนวคอลัมน์ก่อนนะครับ คอลัมน์คือ node ที่สามคือตัวนี้ นะครับ node ที่สามนะครับ node ที่สี่คือตัวนี้นะครับ ก็คือลบหนึ่ง ลบหนึ่งตัวนี้ node ที่สามก็คือ node ที่สี่คือตัวนี้ นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณค่า stiffness matrix ของ เค สาม มาให้นะฮะ นี่คือ node ที่ ที่สาม node ที่สี่นะครับ ถ้าดูตามแถวก็คือ node ที่สามตัวนี้ node node ที่สี่ นะครับ พอได้ เค หนึ่ง เค สอง เค สาม แล้วเราก็จะเราได้ครบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาหาค่า K K รวมนะครับ ค่า K รวม ผมก็ให้เป็น K ใหญ่เลยนะครับ K รวมก็เท่ากับนะครับ เท่ากับ K เล็กหนึ่งนะครับ บวกด้วย K เล็กสอง บวกด้วย K เล็กสาม นะครับ ผมก็ให้มันคำนวณเป็น symbolic นะครับ โปรแกรมก็จะคำนวณหาค่า K นะครับ ค่า K รวม นะครับของ ระบบนี้ นะครับ ก็ สามารถตรวจสอบกับการคำนวณมือนะครับ ว่าทำถูกไหมนะครับว่าถูกไหม สำหรับข้อ ข้อ หนึ่ง เอ ก็ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราไปทำข้อ ข้อ B กันนะครับ ข้อ B ข้อ B เนี่ยโจทย์นะครับผม copy ตัวนี้มาก่อน นะครับ ผมข้อ B ข้อ B นะครับ อันนี้ สามจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง B นะครับ สามจุดหนึ่ง B สามจุดหนึ่ง B นะครับ ผมไปดาวน์โหลดโจทย์มาก่อน document นะ image สามจุดหนึ่ง B โอเค สามจุดหนึ่ง B นี่เขาบอกว่านะครับ ให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ก็เท่ากับเท่ากับ A นะครับ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม เท่ากับ E นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม เท่ากับ L นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้า node หนึ่งเนี่ยและ node สี่เนี่ยเป็นเป็น support fix นะครับ แล้วก็ เขาให้ แรง P ก็คือกระทำที่ node สามนะครับ ในทิศทางบวก x นะครับเขาให้หา displacement ของ node ที่สองและ node ที่สามนะครับในเทอมของ A E L แล้วก็ P นะครับมันมันก็จะติดค่าตัวแปร นะครับ โจทย์ในที่นี้เขาต้องการหาค่า U U สองกับ U สาม นั่นเองนะครับ ค่า displacement นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ ผมก็ ตัวนี้นะครับ ผมทำเป็นตัวเดี๋ยวนะ โอเคนะครับ ผมมาแก้ตัวนี้เลยนะครับ ผมก๊อปผมก๊อป เค หนึ่ง มานะครับ เค หนึ่ง มา ผมก๊อป เค หนึ่ง มานะครับ แก้นะครับ แก้ เค หนึ่ง ก่อนนะครับ แก้ เค หนึ่ง แก้ เค หนึ่ง เป็น A นะครับ E เหมือนกัน L นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้มันอยู่ในรูปของเทอม A E L แล้วนะครับ นี่ เค สอง นะครับ เค สอง ก็เหมือนกันนะครับ เค สอง ผมไปก๊อปจากข้างบนมานะครับ เพื่อไม่เสียเวลา ผมก๊อปจากข้างบนมาเลยเรียกว่าเราเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ เปลี่ยนเป็น เอ สอง เป็น A นะครับ เป็น อี สอง เป็น E แล้วก็ แอล สอง เป็น L นะครับโปรแกรมก็จะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับ ผมไปก๊อป A เค สาม มานะครับ เค สาม โอเคนะครับ เค สาม เค สาม ก็คืออ่า เอ สาม ก็เปลี่ยนเป็น A อี สาม เปลี่ยนเป็น E แอล สาม เปลี่ยนเป็น L นะครับ ทีนี้ K รวมนะครับ K รวมก็คือตัวนี้นะครับ ผมก๊อปมาผมก๊อปมานะฮะโปรแกรมนะครับก็จะคำนวณค่า K รวมให้อัตโนมัตินะครับนะครับ ตามนี้นะครับคำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เร็วมากนะครับ ทีนี้พอได้ K รวมแล้วนะครับ เราหาค่า displacement เราก็ต้องมาดูกำหนดค่า boundary condition นะครับ boundary condition ผมจะให้ค่าเป็น บี ซี นะครับ บี ซี boundary condition เท่ากับนะครับ เท่ากับเนี่ยเเราจะใช้นะครับ matrix นะครับ matrix สามคูณมีสี่คูณสองนะครับ ใช้ matrix สี่คูณสองนะครับศูนย์อ่าผมก็ให้เป็นศูนย์ ศูนย์ก่อนศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ในการกำหนดค่า boundary condition เราก็ต้องมาดูนะครับ มาดูว่าแต่ละ node เป็นยังไงนะครับ ตามโจทย์ ตามโจทย์คือ node node หนึ่งกับ node สี่นี่ fix ใช่ไหมครับ node สองกับ node สามนี่คือมันสามารถที่จะมี displacement ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดตามโจทย์ ตามโจทย์เขาก็จะบอกว่า node หนึ่งนี่ fix กับ node สี่นะครับ fix เพราะฉะนั้น node หนึ่งกับ node สี่เนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ แถวที่หนึ่งกับแถวที่สี่มันก็จะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็แถวที่สามนะครับ แถวที่สองกับแถวที่สามเนี่ยเขามันก็มีการเคลื่อนที่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแถวที่สองกับแถวที่สามนะครับ ผมก็จะให้ตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งแถวที่สามก็เป็นหนึ่งนะครับกำหนดค่า boundary condition ให้ละทีนี้ค่า f นะครับ ค่า f f เนี่ยโจทย์กำหนดให้เป็นเท่ากับ p ใช่ไหมครับ f โจทย์กำหนดให้เป็น p แต่ว่า p เนี่ยมันกระทำที่ node ตามโจทย์กำหนดกระทำที่ node สามนะครับ ไปทางทิศบวกนะครับ เพราะฉะนั้นค่า f นะครับ ค่า f ผมก็จะเขียนเป็น f f ใหญ่เท่ากับนะครับ เป็นสี่คูณหนึ่งนะครับ node ที่ หนึ่ง เป็นศูนย์นะครับ node ที่ สอง ก็เป็นศูนย์ node ที่สามเนี่ยโจทย์เป็น P นะครับ P ผมก็ใส่ P นะครับ node ที่ สี่ ก็คือศูนย์นะครับศูนย์ นะครับ ศูนย์ทีนี้ศูนย์ตัวนี้ก็ ไม่เป็นไรเป็น P นะครับ อ พอได้ F มานะครับ เราก็จะมาหาค่า K ค่า K reduce นะครับ K reduce K reduce นะครับ K reduce ก็คือเราจะ กำจัดกำจัดตัว ตัวแถวหรือคอลัมน์ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ คือก็คือค่า u เป็นศูนย์แถวแถวไหนที่ค่า u ค่า u เป็นศูนย์เนี่ยเราเราก็จะ reduce นะครับ ให้มันเหลือตรง k เอาค่าเฉพาะที่ที่เราจะมาคำนวณนะครับ ก็คือผมใช้เป็น k reduce นะครับ k reduce หรือ kr เท่ากับนะครับ เท่ากับก็คือ bc นะครับ bc transpose ของ ของไอตัว boundary condition นะครับ เป็น transpose นะครับ คูณด้วยนะครับ คูณด้วยค่า k นะครับ ค่า k แล้วก็คูณด้วย bc อีกทีหนึ่ง นะครับ bc อีกทีหนึ่งแล้วก็ให้มันแสดงค่าเป็น symbolic นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะคำนวณให้แล้วนะครับคำนวณให้ เอ่อทีนี้นะครับ พอได้ค่า k เสร็จนะครับ พอได้ค่า k เสร็จเนี่ยเราก็จะมาหาค่า f ใช่ไหมครับ f เหมือนกันเป็น f reduce นะครับ f fr นะครับ fr นะครับ fr เนี่ยเท่ากับนะครับ ก็คือ transpose ของ boundary condition นะครับ นะครับ คูณด้วยนะครับ คูณด้วยค่าค่าอะไรคือคูณด้วยค่า f นะครับ ให้มันเป็น symbolic นะครับ มันก็ได้ศูนย์ p ใช่ไหมครับ ก็คือก็คือค่า p นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็หาค่า u ได้ละนะครับ ค่า u นะครับ ค่า u ก็คือ u เป็น u reduce นะครับ u reduce เพราะเราใช้ค่า k กับค่า f reduce นะครับ r นะครับ r นะครับ เท่ากับนะครับ เท่ากับก็คือค่า kr k kr นะครับ ยกกำลังลบหนึ่งนะครับ แล้วก็คูณด้วยนะครับ คูณด้วยนะครับ ก็คูณด้วย FR นะครับ FR ตัวนี้ในนี้คือเป็น F reduce นะครับ แล้วก็ให้แสดงเป็นค่านะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย คือค่า u เนี่ยก็คือเขียนอยู่ในรูปของเมทริกซ์รวมนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือเป็น u นะครับ ในที่นี้คือเป็น u อ่า u สองกับ u สามใช่ไหมครับ u สองกับ u สามเพราะว่า u หนึ่งเนี่ยเราไม่ได้เอามาคำนวณนะครับ เพราะ u หนึ่งมันเป็นศูนย์ u หนึ่ง u สี่มันเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ u หนึ่งเป็นสี่เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปลงเป็นค่าค่าอ่าให้มันเป็นให้มันมีครบทุกครบทุก node นะครับ ก็คือใช้ค่า u นะครับ u นะครับ u ก็จะเท่ากับนะครับเอา bc boundary condition คูณเข้าไปนะครับ bc คูณด้วย ur ur นะครับ แล้วก็ให้มันแสดงเป็นนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับ เห็นไหมฮะอ่าข้างบนแถวที่ข้างบนก็คือ u ก็คือ u หนึ่งนะครับ แถวที่สองตัวนี้นะครับ แถวที่สองก็คือ u สองนะครับ แถวที่สาม u สามแถวที่สี่ u สี่นะครับทั้งนี้ผมดึงผมดึงค่าออกมาเขียนก็คือ u หนึ่งนะครับ u หนึ่ง u หนึ่งจะเท่ากับนะครับ เท่ากับ u นะครับ เท่ากับ u เท่ากับ u นะครับเรียกนะครับ เรียกค่าคอลัมน์ที่ศูนย์แถวที่ศูนย์นะครับ ออกมานะโชว์ในรูปของสัญลักษณ์นะครับ ก็คือศูนย์นะครับ ส่วน u สองนะครับ u สองผมก็ก๊อปก๊อปลงมานะครับ เป็นแก้เป็น u สอง u สองก็คือแถวที่คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับแถวที่หนึ่งนะครับ แถวที่หนึ่งคอลัมน์ที่ศูนย์นะครับ เห็นไหมฮะ ค่า u สองก็คือ lp หารด้วย สาม ae นะครับ ส่วนค่า u สามนะครับ ค่า u สามค่า u สามค่า u สามนะครับ จะเท่ากับนะครับ ก็คือเราเรียกนะครับ เรียกแถวที่สามนะครับ แถวที่สามนะครับ ถ้าเกิดในในเมทริกเนี่ย มันก็จะเป็นแถวที่สองคือคือเขาจะเริ่มนับหนึ่งที่ที่ตัวนี้นะครับ หลักที่หลักที่หลักหลักที่ศูนย์นะครับ หลักที่ศูนย์เพราะว่าอย่างที่เจอย่างที่เคยบอกไปนะครับ การคำนวณเนี่ยเขาจะเริ่มนับที่ตำแหน่งที่ศูนย์นะครับ origin เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นแถวที่ ยู สี่ นะครับ แถวที่สี่เนี่ยมันก็จะเท่ากับ ยู สี่ เท่ากับอันนี้แถวที่สี่ก็คือเลขสามนะครับ คอลัมน์ที่หนึ่งก็คือเป็นในรูปของเมทริกก็คือคอลัมน์ที่ศูนย์นะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะกลายเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบนะครับ ยู หนึ่ง ศูนย์นะครับ ยู สอง ก็คือ แอล พี หารด้วย สาม เอ อี ยู สาม นะครับ เท่ากับ สอง แอล พี หาร สาม เอ อี นะครับ ส่วน ยู สี่ ก็ก็ได้เท่ากับเท่ากับศูนย์นะครับ ข้อนี้ก็ตอบนะครับ ตามนี้นะครับนะครับ ข้อ B นะครับ ข้อ B ทีนี้ต่อไปเราจะมาทำข้อข้อ สี่ กัน ข้อ สี่ ข้อ สี่ ก็คือข้อ สาม ข้อ สี่ ตัวนี้นะครับ ข้อ สี่ มันจะมี สาม ข้อย่อยนะครับ ข้อ สี่ สาม ข้อย่อย เอ่อเดี๋ยวผมจะทำอันนี้มันยาวไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำในวิดีโอต่อไปนะครับ